สวัสดีครับพบกันกับ Bunny King TV อีกครั้งนะฮะก็วันนี้จะมาแนะนําโปรแกรมในการสร้างโลโก้แบบง่ายๆสบายๆนะฮะโดยที่เราไม่ต้องไปหารูปภาพจากไหนนะฮะอย่างที่เห็นนี่ครับตรงนี้ครับโลโก้ของเรานะฮะ Bunny King TV Game and Computer t r i c k Review oh. นี่สวยนะฮะอ๋อโคตรจะสวยเลยนะฮะ <c oughs> มีเงาข้างล่างนะครับผมก็สําหรับตัวโปรแกรมที่ผมจะแนะนําในวันนี้นะฮะ ก็คือนี่ครับ AAA logo ฮะเป็นตัวโปรแกรมที่เขาจะมีตัวแบบโลโก้ให้อยู่แล้วเพียงแค่เราไปเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนคำํำคมความขวมัญประจำออช่องของเราหรือว่าบริษัทหรือว่าเครือข่ายของเรานะฮะครับผมก็เข้าไปที่ AAA logo กันเลยครับแต่ผมจะให้ลิงก์อทาง d e s c r i p t i o ข้างล่างนะฮะไปกันเลย นี่ครับมันก็จะมีให้เราเลือกนะฮะนี่กด next page ไปนะฮะสวยนะฮะมีมีทีวีรีวิวนะฮะแต่ผมว่ามันมันไอ้นี่เกินไปก็เลยไม่เอานะฮะมันจะมีให้เลือกเป็นคลาสสิกอ่าเร t เตอร์เอนบรมหรือว่าอะไรนะฮะอ่าเอาไปม,มากผมเลือกอันนี้แล้วกันอ่าเราได้แล้วนะฮะแต่เราไม่ชอบสีส้มฮะ ชอบสีส้มฮนะแต่เราอ่ชอบสีเขียวอ่าอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็เปลี่ยนได้ตามความต้องการของเรานั่นเองนะฮะอ่ะอาสีแดง เรได้แล้วะฮะอันนี้คือมุมชื่อของเก่าของมันก็คือม o น u เมน t a ลใช่ไหมฮะ,ะแต่ผมจะเปลี่ยนฮะจากม o น u เมน t a ลเป็น Bunny King TV ฮะก็กดตรงนี้ครับ correct object ครับกดลงไปเลยคับอ่ามันก็จะมีให้เลือกนะฮะตามขนาดไซส์แล้วก็เลือกไปอ่าเราจะเปลี่ยนจากม o น u เมน t a ลเป็น Bunny King ตรงนี้ฮะ text ฮะกดเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนจากโมโนเมนทัลเป็นบันสาวฮะสาวบันนี่คิงทีวีอ่าตอนนี้เราได้บันนี่คิงทีวีมาแล้วฮะปึ๊บอ่าแต่ข้างล่างคำขวัญของมันคือคอมพานีโซเก้นทาเกนนะฮะถ้าอ่านไม่ผิด <c oughs> ผมก็เปลี่ยนเลยครับ เป็นเกมคอมพิวเตอร์ทริคส์รีวิวนี่นะฮะจากนั้นนะฮะให้ทุกคนไปโหลดเกมน,นี้มาฮะ เป็นตวเนสักครู่นะฮะเราไม่รีบวง โปรแกรมขอบอะนะฮะหายไปไหนวะชิปเิ่งชูอยู่ไหนไม่เป็นไรครัะเราจะเสียเวลาตรงนี้เลยโอเคฮะเราก็หาโปรแกรมอะไรก็ได้ที่สามารถตัดจำตัวโลโก้นี้ได้ะฮะจากนั้นนะฮะเราก็ปิดเลยะฮะก็จะได้โลโก้มาอย่างนี้นะเป็นโลโก้ของร้านะฮะบัน d ี้คิงีวีเกมคอมพิวเตอร์ทริกส์รีวิวนะฮะครับผม สว่วนไอ้พวกโปรแกรมแล้วก็ไอ้โปรแกรมตัดขอบที่มันง่ายๆนะฮะที่ผมหาไม่เจอเนี่ยนะฮะเด <c oughs> <co ld> ี๋ยวผมจะให้ทำ description นะฮะอโอเคนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับมิวหาอะไรเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ก็บ,บอกได้นะฮะสว่วนคลิปหน้านะฮะผมก็จะรีวิวเกม t ทเล l ร์ n n อรฮะจะลองเป็นเกมแรกเพราะว่าเป็นเกมที่ง่ายๆนะฮะผมอาจจะลองเล่นให้ทุกคนดูนะฮะับผมขึ้นไปแล้วอีสระนะฮะ ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเกี่ยวกับซอฟต์แว,วมมร์ Bunny King TV Game and Comedic Review แล้วสวัสดีครับ